ว่าไง จะกินจะกินข้าวไหมคะ
ฮะ กินข้าว
กินใช่ไหมคะ
กิน
โอเคนะ
เออ
กินแน่นะ
อืมกินบอกกินไม่กินข้าวจะกินอะไร
อ้าว กินข้าวก็กินน้ำเองนะ
ร้อนวูบเลยเนี่ย
ร้อนวูบเลยใช่ไหมออกจากห้องแล้วร้อนวูบเลยใช่ไหมโอ้โห จะออกจากห้องไม่ได้แล้วนะคุณนายดอกไม้จะต้องอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมเนี่ยอึ๊บขึ้นได้ไหมอึ๊บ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 เออ นี่เก่งจ้ะ ขึ้นนั่งโต๊ะเตรียมกินข้าวนะจ๊ะ
โอ้โหไม่ไหวเลย
ร้อนไม่ไหว ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเลยเนี่ย
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
อืม
กินข้าวแล้วเดี๋ยวเข้าห้องนะคะมื้อเย็นยายดอกไม้นะคะ วันนี้ปลาผอสลาวเผานะคะปลาทับทิมเผานะจ๊ะ เดี๋ยวก็กินทุเรียนต่อเลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะแกะให้ เดี๋ยว จะแกะให้ยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมปลาทอทับสระอิม ทับสระอิมอะไรอะ
อืม
ปลาทับสระอิมอะไร
อืม
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเผา
ปลาอะไรอะ
ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
อ้าว น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะม่วงที่เราทำเมื่อเช้า น้ำจิ้มเขามีมาให้เนาะแต่มันเผ็ดไงสองอย่างนี่เอาปลาเนื้อปลาห่อใบโหระพา จิ้มหน่อยอ่ะกินอ่ะ
มันเค็มมาก
เอานี่นี่เอา
เดี๋ยวเอาข้าวก่อน
อืมเออเนี่ยจะให้กินใบโหระพามั่งแม่ดอกไม้
ข้าวมันเค็มมาก
อะไรเค็มอะ
เค็ม
อะไรเค็ม
ข้าว
ข้าวจะเค็มได้ยังไงเอ้า
ก็ขยำเนี่ยปลาไปอ่ะ
ขยำน้ำปลาไปเอาตักน้ำปลาใส่ไปเยอะเออ
อืม
เอาเปลี่ยนข้าวไหม
เดี๋ยวกินก่อน
อืมก็ไปตักน้ำปลาใส่เยอะอ่ะ
ข้าวมาเติมไม่หน่อย
ไหม
อ่า
เออเออเอาอืมเนื้อปลาเนี่ยมันไปเยอะ
พออย่ามากๆอย่ามาก
ต้องมากปลาต้องกินปลาให้มากข้าวต้องกินน้อยอย่าไปขยำมดกินเนื้อปลาล้วนๆอย่าไปขยำมดเพราะน่ะกินปลาเยอะๆกินข้าวน้อยๆข้าวเหลือไม่เป็นไรเนื้อปลาเดี๋ยวเอาเนื้อปลาโปะไปนี่อืม
มากเกิน
ไม่เกินไม่เกินพอดีเออน่ะกินปลาเยอะข้าวเหลือไม่เป็นไรต้องกินเนื้อปลาเยอะๆ
อืม
เค็มไหม
ไม่เค็มยังไม่เค็ม
ไม่เค็มใช่ไหม
อืม
ตักข้าวอย่างนี้แล้วปลาวางอย่างนี้มันต้องกินปลาด้วยเอ้า